เมนูไก่ผัดกระเทียมพริกไทยของทางร้านนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการผัดและส่วนผสม ที่ร้าน ใช้ ขายอาหารกัน อันดับแรกก็ตั้ง น้ำมันนะฮะ ตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไป พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ กระเทียมบดผสมรากผักชี กระเทียมเนี่ยที่ร้านใช้อยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบกรัม รากผักชีสักนิดนึงครับ ประมาณยี่สิบกรัม แล้วเราก็ใส่เนื้อไก่ หนึ่งกิโลกรัม เนื้อไก่เนี่ยใช้หน้าอกนะครับ หน้าอกล้วนเลยไม่มีหนัง อ่าผัดทุกอย่างให้เข้ากัน อ่ะอันนี้เร่งให้มันเร็วหน่อยนะครับ เพื่อ ไม่ให้เสียเวลา เราจะผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ความสุกของ เนื้อเนี่ยฮะ เราจะให้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเริ่มปรุง อ่ะ ทางนี้เชฟก็ เริ่มผัดไป แล้วเราก็ตามด้วยซอสผัดอเนกประสงค์ของทางร้านนะฮะ ในเนื้อที่เราใช้ขนาดปริมาณ หนึ่งกิโลกรัมเนี่ย เราจะใช้ซอสผัดอเนกประสงค์เนี่ย อ่า ครึ่งถ้วยตวง หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม หรือ มากนิดหน่อยก็ได้ครับ ตามด้วยพริกไทย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วตัดด้วยน้ำตาล ประมาณ หนึ่งช้อนชา หรือถ้าใคร อ่า ไม่อยากเพิ่มความหวานก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับผม อ่า แล้วแต่ที่จะชอบ โอเค ทีนี้เราก็ เร่งไฟเติมน้ำสต๊อกไปสักถ้วยหนึ่ง อ่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็แต่งสีหน่อยด้วย ซีอิ๊วดำ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ อ่า ถ้า อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่า ใครยืนอยู่ตรงที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยจะบอกว่าหอมมากนะฮะ หอมกระเทียมพริกไทยมากเลยฮะ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เร่งไฟผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ไปนั้นเสร็จเรียบร้อยครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าที่ร้าน ทำยังไง ก็อย่างเงี้ยฮะ เราจะผัดกันกิโลต่อกิโล หมดแล้วผัดใหม่ หมดแล้วผัดใหม่นะฮะ ให้มันร้อนใหม่สดเสมอ แล้วก็รวดเร็ว เห็นไหมฮะ ง่ายฮะ ทุกคนก็ทำได้ ไม่ว่าจะทำอาหารเป็นมาแล้ว หรือเพิ่งหัดทำ ก็ทำกินที่บ้านได้ ทำขายได้ ตามแบบฉบับเหมือนทางร้านเลยครับ อ่ะ ขอให้สนุกในการทำอาหารครับ